ในช่วงเที่ยงกว่าๆของวันนี้ทหารกัมพูชาได้ยิงยั่วยุใส่ทหารไทยบริเวณช่องอานม้า สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบห้า แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่า ในวันนี้ครับ เวลา สิบสองนาฬิกาสามนาที ทหารกัมพูชาได้เปิดฉากยิงปืนกลสลับกับยิงลูกระเบิดใส่ทหารไทย บริเวณพื้นที่ช่องอานม้า พื้นที่ริมชายแดนไทยกัมพูชาครับซึ่งกองทัพภาคสองของไทยได้ออกมารายงานถึงสถานการณ์ดังกล่าวว่า สถานการณ์โดยรวมเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสองนาทีฝ่ายกัมพูชาได้พยายามสร้างสถานการณ์ความตึงเครียดขึ้นอีกครั้งบริเวณพื้นที่ช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี โดยใช้อาวุธสงครามยิงเข้ามายังพื้นที่ของฝ่ายไทย จากบริเวณเนินหกเจ็ดเจ็ด มายังเนินหกศูนย์ศูนย์และเนินห้าสองเจ็ด เนินหกเจ็ดเจ็ดนั้นเป็นเนินของทหารฝ่ายกัมพูชาครับ มีการยิงออกจากพื้นที่เนินหกเจ็ดเจ็ดไปยังเนินหกศูนย์ศูนย์และเนินห้าสองเจ็ด ซึ่งทั้งสองเนินนั้นเป็นพื้นที่ของฝ่ายไทย นอกจากนี้ทหารกัมพูชาใช้อาวุธปืนเล็ก ยิงปะทะเป็นระยะก่อนที่สถานการณ์จะยุติลง ทั้งนี้การปะทะจำกัดวงอยู่เฉพาะบริเวณดังกล่าวแต่ทั้งสองฝ่ายยังคงตรึงกำลังควบคุมพื้นที่อย่างใกล้ชิด และต่อมาในช่วงบ่ายวันเดียวกันฝ่ายไทยได้รับแจ้งจากกัมพูชาว่าคณะสังเกตการระหว่างประเทศหรือ ไอ โอ ที ของกัมพูชาจะเดินทางเข้าพื้นที่ช่องอานม้า กองทัพภาคที่สองประเมินว่า นี่เป็นความพยายามของฝ่ายกัมพูชาในการสร้างเงื่อนไขและได้ทำการยั่วยุให้เกิดสถานการณ์เพื่อให้สอดคล้องกับช่วงเวลาที่คณะ ไอ โอ ที ได้เดินทางเข้าไปยังพื้นที่ โดยในอดีต กัมพูชามักใช้กลยุทธ์ลักษณะนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า และในครั้งนี้ก็ยังคงดำเนินการในรูปแบบเดียวกัน นอกจากนี้ฝ่ายไทยยังมีการตรวจพบว่าฝ่ายกัมพูชาได้มีการตั้งกล้องบันทึกภาพไว้ล่วงหน้าบริเวณฐานปฏิบัติการทางทิศใต้ช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีสิ่งนี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจที่ทหารกัมพูชาจะนำเหตุการณ์เหล่านี้ไปใช้ ในการเผยแพร่ในเวทีนานาชาติเพื่อสร้างภาพลักษณ์ว่าฝ่ายไทยเป็นผู้ริเริ่มการปะทะ ทั้งที่แท้จริงแล้วเป็นการทำเชิงยุทธวิธีที่ไม่เหมาะสมของฝ่ายกัมพูชาเอง ตามการรายงานนี้เป็นการเปิดเผยให้รับรู้ว่ามีการเปิดฉากปะทะกันเล็กน้อยครับโดยที่ฝ่ายกัมพูชาได้ยิงยั่วยุเข้าใส่ฝ่ายไทยจากนั้นมีการปะทะกันเล็กน้อย สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนว่ากัมพูชาได้มีการเตรียมการวางแผนเอาไว้แล้วมันก็จะสอดคล้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นก็คือก่อนที่ ผู้สังเกตการ ไอ โอ ที จะเดินทางเข้าไปถึงพื้นที่ช่องอานม้าในวันนี้ ก่อนเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นครับ ทหารกัมพูชาก็ได้เปิดฉากยิงเข้าใส่เนินทั้งสองเนินของทหารไทยและมีการตั้งกล้องเอาไว้ ประมาณว่าเมื่อตั้งกล้องเอาไว้ยิงเข้าไปทำการยั่วยุและถ้าทหารไทยยิงโต้ตอบกลับมาก็จะมีการ เอาคลิปวิดีโอคลิปภาพเหล่านั้นไปรายงานไปเปิดเผยต่อเวทีโลกนั่นก็เป็นแผนของกัมพูชาครับ ซึ่งทางกองทัพภาคสองของไทยได้บอกว่าการที่ทหารกัมพูชาได้ใช้อาวุธยิงโจมตีในช่วงเวลากลางวันนั้นซึ่งไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ทางยุทธวิธีสิ่งนี้จึงเป็นการแสดงถึงเจตนาที่ชัดเจนที่ทหารกัมพูชาจะยั่วยุให้ฝ่ายไทยทำการตอบโต้ หากฝ่ายไทยดำเนินการตอบสนองก็จะเสี่ยงที่จะถูกกล่าวหาว่าละเมิดข้อตกลงหยุดยิงและถูกขยายผลในเวทีระหว่างประเทศ ถ้าทหารไทยหลงกลทหารกัมพูชา นั่นก็จะส่งผลให้เข้าทางกัมพูชาครับ อย่างไรก็ตามฝ่ายไทยยังคงควบคุมสถานการณ์ด้วยความสุขุมรอบคอบและหลีกเลี่ยงการกระทำใดๆที่จะตกเป็นประโยชน์ต่อการโฆษณาชวนเชื่อของกัมพูชา แต่ขอยืนยันว่ากองทัพไทยพร้อมปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงของชาติอย่างเต็มกำลัง ควบคู่ไปกับการดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ และในขณะเดียวกันกองทัพภาคที่สองก็ได้จัดชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนลงพื้นที่เพื่อช่วยประสานงาน และอำนวยความสะดวกให้ความช่วยเหลือประชาชนที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนมั่นใจได้ว่ากองทัพจะไม่ทอดทิ้งและพร้อมยืนเคียงข้างประชาชนในทุกสถานการณ์ทั้งนี้ทางกองทัพภาคสองของไทย ได้ประกาศว่า จะมีการติดตามความเคลื่อนไหวของสถานการณ์ในพื้นที่อย่างใกล้ชิด พร้อมกับจะมีการรายงานความคืบหน้าให้ประชาชนทราบอย่างต่อเนื่องและขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลข่าวสาร โดยติดตามเฉพาะช่องทางอย่างเป็นทางการของหน่วยงานด้านความมั่นคง เพื่อป้องกันการเกิดความเข้าใจผิดหรือการเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง และในขณะเดียวกันครับหลังจากที่ทหารกัมพูชาเปิดฉากยิงใส่พื้นที่ปฏิบัติการของทหารไทย พลโทหญิงมาลีโซเจียตาโฆษกของกองทัพกัมพูชาก็ได้ออกมาแถลงการด่วนครับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นฝ่ายทหารไทยเป็นฝ่ายที่เปิดฉากยิงใส่ทหารกัมพูชาก่อนว่าอย่างนั้นนะครับและทางกัมพูชายังคงยึดมั่นในข้อตกลงหยุดยิง
แหล่งข่าว Army Military Force ได้รายงานว่าล่าสุดสมเด็จฮุนเซน
ประธานรัฐสภากัมพูชา ได้ออกมาโพสต์กล่าวหาว่า กองทัพไทยได้เริ่มเปิดฉากยิงโจมตีใส่ฐาน
กัมพูชาก่อน โดยยิงปืนครก และอาวุธปืนเล็กจำนวนหลายนัดเข้ามายังฐานของฝ่ายตนในพื้นที่อ่านแซะหรือว่าช่องอ่านม้า ซึ่งเพจข่าวทหาร Army Military Force ได้เปิดเผยคลิปภาพที่ทหารกัมพูชาได้ตั้งกล้องเอาไว้ก่อนที่
ពីរ ពាន់ ម្ភៃ ប្រាំ
จะมีเสียงปืนเกิดขึ้นครับ และหลังจากนั้นก็ดูเหมือนว่าจะมีทหารกัมพูชาจำนวนหนึ่งออกมา
ទុះហើយ បងប្អូន ទុះ ហើយនៅ ហ្នឹងហើយផ្ទុះតាម ច្រក ព្រំដែនទាំងអស់
บันทึกคลิปภาพเพื่อเป็นการตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าทหารฝ่ายไทยยิงโจมตีเข้าใส่ทหารฝ่ายกัมพูชา
តែយើងអត់ទាន់មាន បទបញ្ជា ឲ្យតប ទេហ្នឹងហើយ អរគុណ ច្រើនបងប្អូន នៅថត តុកទេហ្នឹងហើយ
อย่างไรก็ตามครับ ทางฝ่ายกองทัพไทยก็ได้มีการเก็บหลักฐานเอาไว้แล้ว
ស្រីបងប្អូន ថ្ងៃនេះថ្ងៃ ម្ភៃ ប្រាំពីរខែប្រាំបួន ពីរពាន់
ถึงการกระทำของทหารฝ่ายกัมพูชา
ម្ភៃប្រាំ
อย่างไรก็ตามครับฝ่ายไทยเองก็มีหลักฐานทุกอย่าง
ទុះ ហើយបងប្អូន ទុះហើយ
ซึ่งเป็นการกระทำของทหารกัมพูชาก็มีการเก็บรายละเอียดและจับตาดูความเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชาครับ ซึ่งในฝั่งกัมพูชาเองก็จะมีการรายงานนำเสนอในส่วนของฝั่งกัมพูชา ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้ก็จะต้องมีการตรวจสอบต่อไปครับ แต่ในช่วงที่ผ่านมาก็มีรายงานว่าทหารกัมพูชามักจะมีการยิงยั่วยุใส่พื้น